เล่าข่าวเล่าข่าวค่ะ
มาค่ะคุณพี่
นี่ค่ะผ้าหัวแดงมาค่ะ
อุ๊ยตายแล้วปัดคู่เกเบนหนอโตโตยันแมนทั้งแท่ง
ค่ะ นะคะ
ทำไม
กระแสข่าวเมาส์นี้มันก็เกิดมาจากในคอนเสิร์ตของคุณโตไงจำได้ไหมล่ะที่คุณเบนเนี่ยแกไปเปิดตัวที่นั่นแกใช่แหละแกไปบอกว่านอกจากผมจะเป็นเกย์แล้วเนี่ยผมยังเป็นหวัดด้วย
อ่ะ จำได้ แต่มีเบน ว้าย
แล้วพี่โตมีอะไรจะเปิดเผยกับแฟนคลับหรือเปล่า
อ๋อพูดแบบนี้
คนก็กรี๊ดเฮกรี๊ดเฮ
เหรอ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 
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นของข่าวเมาส์
อ๋อ
เมาส์กันไปว่าพี่โตนั่นเองคือคู่ขาของคุณเบนอะ
เมา
เมาส์กันไปขนาดนั้นเลยเจียวไปให้คุณโตมาเมามาเมาให้ฟังดีกว่าค่ะ
<laughs> ไปค่ะ
มาเมานะคะ
ที่ทุกคนเห็นเต้นกับเบนบนเวทีเนี่ยมันเป็นการแสดงที่แบบตั้งใจให้ขำครับผมเบนยังแซวผมเลยว่าเฮ้ยตอนข่าวออกเบนบอกว่ากูคิดว่ามึงจะ
มา
cancel กูแล้วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่แล้วจริงๆเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็เต้นเพื่อสนุกสนานครับผมเพื่อความบันเทิงเพื่อความฮาครับผมไม่มีอะไรครับผม
กลัวเข้าใจผิดไหมคะว่าจะเป็นคู่ขาของเบน
ไม่ไม่ไม่กลัวเลยครับผมอยากจะบอกว่าไม่ไม่กลัวแล้วก็ไม่ไม่เคยมีความคิดนี้อยู่ในหัวด้วยแล้วก็ไม่เคยกลัวสักนิดเลยเพราะเบนเป็นเพื่อนของผมตั้งแต่วันแรกเบนเป็นเพื่อนศิลปินคนแรกของผมเลยเพราะว่าตอนที่ผมเข้ามา
ไฟใช่ไหม
B บี ไฟว์ ครั้งแรกนะครับก็คือมีเบนเริ่มมาจากวันนั้นด้วยกันตั้งแต่วันนั้นครับผมแล้วก็เบนก็เป็นหนึ่งในเพื่อนที่ดีที่สุดของผมแล้วผมก็ไม่เคยคิดว่าจะเป็นคู่ขาอะไรกันเลยครับผม
เบนมีชวนเปลี่ยน status ไหมคะ
เบนเหรอครับไม่มีไม่มีครับผมไม่มี เรื่องนี้จริงๆแล้วจริงๆแล้วเอ่อเรื่องเรื่องของส่วนตัวในวงครับผมเราแต่ละคนก็เป็นศิลปินเราก็ดูกันที่ผลงานดูที่ความตั้งใจของการทำงานของแต่ละคนและเบนก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆเรื่องส่วนตัวเขาผมก็ไม่เคยไม่เคยถามแล้วก็เวลาใครไปถามผมผมก็ไม่เคยตอบเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับผมอ๋อวาวาเป็นเพื่อนสนิทของผมเลยครับที่ไต้หวันครับผมสำหรับผมแล้ววาวาเป็นเหมือนอาจารย์ภาษาจีนอีกคนหนึ่งของผมเพราะว่าการที่เราอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะมากเพราะว่าเราเราก็ถูกส่งไปคนเดียวถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีสังคมเพื่อนๆคนไทยที่รู้จักกันวาวาก็เป็นคนหนึ่งในนั้นซึ่งวาวาอยู่ที่นั่นมาก่อนแล้วก็วาวาก็เป็นคนไต้หวันอยู่แล้วก็พูดภาษาได้อย่างดีครับผมผมเจอวาวาผมก็จะบอกวาวาว่าอยู่พูดภาษาจีนกับไอนะอย่าพูดภาษาไทยเพราะไอต้องการฝึกภาษาจีนครับผมก็เลยเป็นเพื่อนกันที่นั่นครับผม
วาวาเองเขาก็บอกว่าเขาก็ชื่นชอบ
อะไรนะครับไม่มีครับผมไม่เคยไม่กับวาไม่ได้เป็นอะไรกันแน่นอนครับผมเป็นเพื่อนกันแน่นอนครับ
อ
นี่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเกย์ไม่ได้เป็นอะไรนะคะเป็นเพื่อนกันเฉยๆเองอย่ามาเหมาอย่ามาเหมารวมนะคะ
ื ม ไม่ได้เป็น อ่า ใช่
พอเป็นเพื่อนเป็นผู้ชายใช่ไหมก็เลยถามเกี่ยวกับคุณวาวาด้วยเพราะว่าไปสนิทสนมกันตอนที่คุณโตไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะคุณโตก็บอกว่าคุณวาวาเหมือนเป็นอาจารย์สอนภาษาให้มากกว่า
อ่า ใช่ อ๋อ
ไม่ได้เป็นแฟนกันเพราะว่าคุณวาวาเขามีแฟนของเขาแล้วเออส่วนตัวเองยังโสดอยู่นะคะ
อ๋อ โอเค
แหมเห็นเขาเป็นผู้ชายเรียบร้อยก็ไปเมาเขาเออทำไม
เนาะ โถ
ผู้ชายแท้ๆมันต้องแบบแมนๆเถื่อนๆดิบๆหัดคืออะไรอะหื่นๆกามๆหรือไง
อ่ะ <laughs> ไว้คุณพี่อะ
ใช่ไหม
ใช่อย่างนั้นแหละ
ผู้ชายมันมีหลายแบบเออ้ไปเมาเขา
โอ นะแหมนุ่มนิ่มเรียบร้อยหน่อยแต่เอาละจับเข้าหมวดนั้นหมดเลย่นะจ๊ะอ่ะมาก็ให้ปล่อยพี่เบนเขามีความสุขไป
เออใช นะคะ ใช
เพราะพี่เบน่เขาเคยมีภาพที่เป็นแฟนของเขาจริงๆเราเคยเอามาให้ดูแล้ว
ค่ะ เออใช
ไม่ใช่โตอย่างแน่นอน
่ นะคะ
แล้วก็ขอส่วนตัวนิดนึงได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เคยไปเที่ยวแล้วเจอโต
ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอนเขามีความเป็นแมน
นะคะอะไรอะไรคือความอะไรคือสิ่งที่น้องยืนยันตรงนั้นคะ
ลักษณะการอยู่กับเพื่อนของเขามันแมนมาก
อ๋อก็เหมือนเด็กผู้ชายธรรมดาปกติ
เออเหมือนเออใช
อย่างนี้นะจ๊ะ
่ นะแล้วก็คือยืนยัน ว่าเราพอเราเข้าไปจีบเขาเขาไม่เอาเราเนี่ยแน่นอนละ
เขาเราไปจีบเขาแล้วเขาไม่เอาเรา
<laughs> แล้วเขาไม่สนใจเราแน่นอนละผู้ชายแน่นอน
แน่นอนว่าเขาเป็นผู้ชายแน่นอน
ผู้ชาย
เอ้ยงงนะตรรกะของน้องงงมากเลยอะค่ะ
<laughs> ไม่คือเป็นผู้ชายเวลาน้องเขาไปหา
โอเค ยืนยันน้องดอยยืนยันว่าเห็นสภาพมาแล้วเห็นทรงดูแล้วไม่ใช่เกย์แน่นอนนะจ๊ะ
ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอนนะโอ้ยนะผ่านไปนะคะ
ผ่านไปค่ะ
ไม่มีอะไรติดใจนะพี่แหม่ม
ไม่มีค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเคลียร์กันข้างหลังก็ได้นะ
<laughs>